บ้านอยู่ไสยายน่ะ
บ้านอยู่ไสครับยาย
บ้านก็อยู่ใน
อยู่ในนี่ อยู่หม่อง
ไปเมือบ้านเมือซ่อง มาลกหญ้าหม่องมืดๆบ่ย้านรถตำบ่ยายเอ้ย
เอายาย
ไปเมือบ้าน
แม่โอ้ยมาลกหญ้าครับนี่ เป็นยังไงถูกนะ
หญ้า
วัดแต่ว่าอยู่นี่
นี่ยัง
ตื่นก่อนนี่ ยังไม่ได้นอนอยู่ เอาคุณบ่นอน
บ้านอยู่ไสครับ เข้าซอยนี่ เรือบนทาง
อันตรายเลย
ก้าวขา ได้ หนังดีบายมาเดี๋ยวได้ขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นก่อนเอา ขึ้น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  ยัง ขึ้นมานั่งดีๆแล้วก็แนว เอาแขนมาก็แนวพี่บ่นี่ มาไถมือนะเอามานี้ เออกอดมาเนี่ยอย่าตกรถ